เดี๋ยวมึงจะมาเข้าห้องอะไรห้องกูเนี่ย
เอา
ไปห้องนู้น
อันนี้ห้องผู้ชายพี่
ไป ไม่ทันไปห้องนู้น
อันนั้นห้องผู้หญิง
ไปแน่กูบอกให้ไปนี่อะไรเนี่ย
โอ้อะไรวะ ห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้ชายโด
โอ้ยทิชชู่หนัง เฮ้ย ขำไม่ใช่ อึงครับผม
อะไรอะพี่
ทิชชู่มีไหมครับ
มีแค่นี้เอง โอ้ไม่มีหรอกทิชชู่หมดแล้ว
เฮ้ยอย่าใจร้ายกับพี่เลย
จะเคาะอะไรนักหนาเนี่ย
มีอะไรมาก่อนเลยมาเร็วเร็ว
กระดาษอะไรก็ได้ใช่ไหม
มา
มีอยู่มีอยู่
มาดิมา
เอายังอ่ะเอาหยิบไปที
โอ้ยเฮีย ตอนมันจะคุยเลยเนี่ยกระดาษทรายเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยมาใหม่มาใหม่
เอานี่ลองอันนี้ดีกว่า
ช้าช้าเร็ว ไหน คุยมันจะคุยไงเนี่ยไปตัดเนี่ย โอ้มันยาอ่อนมั้ยเนี่ยมึงเนี่ย
อันแรกอะที่ผมยื่นให้อะผมก็เช็ดอันนั้นแหละใช้ไปเถอะ
เฮ้ย กูทำใจลำบากนะไอ้สัตว์ อันนี้ว่าไอ้เหี้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ร้องอะไรเสียงดังแท้ตูดแม่งพังหมดแล้วมั้งไอ้สัส ตูดแม่งพัง อ๋อไปก่อนนะพี่ เหม็นแตกโอ้ยเหม็นแตกเฮ้ยคนอะไรเหม็นแตก โอ้ยตูดเป็นเหม็นโอ้ยตูดเป็นเหม็น